ทุกคนเงียบเงียบหน่อยครูแหลมจะเล่านิทานแล้ว
อ่าสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครูแหลม
ดีครับ อ่าเห็นไหมนะครับเรื่องแรก จะยอมเจ็บ หรือจะยอมตาย สนุกมาก
เรื่องตา เรื่องเจ็ด จะยอมตาย
ในป่าแห่งหนึ่งครับ มี สุนัข จิ้งจอกตัวหนึ่งมันเก่งมากๆเลยนะครับ มันล่าอาหารเก่งมาก มันจับกระต่ายจับสัตว์ที่มันเล็กกว่าเนี่ย ว่องไวมากนะครับ เวลา ที่มันจะไล่จับกระต่ายปุ๊บนะครับ ขณะเดียวกันน่ะ นายพรานคนหนึ่งก็เป็นคนที่ล่าสัตว์เก่งมากกำลังจะยิงกระต่ายตัวเดียวกัน กับเจ้าสุนัขจิ้งจอกอยากได้กระต่ายตัวนั้นเหมือนกัน นายพรานก็เล็งไปเตรียมจะยิงกระต่าย ทันใดนั้นเองเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็วิ่งเข้ามาคว้า เอากระต่ายไปกิน นายพรานโกรธมากโมโหมากเอาอีกแล้ว ไอ้เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นี่ มันแย่งอาหารของข้าไปทุกทีเลย เห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วโอ้ คราวนี้แหละครับ พอนายพรานเห็นเจ้าสุนัขจิ้งจอกมาปุ๊บก็เอาปืนไล่ยิงโอ้ยสุนัขจิ้งจอกก็ไวมากหลบฟิวฟิวไม่โดนโอ้โหเก่งมากนะครับเพราะมันปราดเปรียวมันยังหนุ่มแน่นอยู่ก็วิ่งนะครับหลบลูกกระสุนได้ นายพรานก็โกรธมาก เอาละมาถึงจุดหนึ่งแล้วปุ๊บมันจนตอกแล้วนะครับ คราวเนี้ยมันเสร็จนายพรานแน่ๆเลยแต่มันมีที่หลบมองซ้ายมองขวาที่หลบอันหนึ่งที่ปลอดภัยมากแต่ว่ามันมีหนามแหลมคมในพงหญ้าเนี่ยนะครับจะมีต้นไม้ ที่มันมีแหนมแหนมแหนม แหลมเนี่ยแทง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 ตัวเองนะครับเจ็บมาก ปรากฏว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ช่วยไม่ได้แล้วมันจวนตัวแล้วหนีเข้าไปนี้ก่อนแล้วกันพอเข้าไปปุ๊บในพงหญ้านี่นะครับในพงหนามเนี่ยมันก็แทงโอ้ย ร้องใหญ่เลยปุ๊บพอเข้าไปในพงหญ้าปุ๊บใช่ไหมครับ มันมืดทึบหมดใบไม้มันก็ปิดคลุมหมดก็มองไม่เห็นนายพรานก็ได้ยินแต่เสียงสุนัขจิ้งจอกร้องโอ๊ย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  จนกระทั่งอ๋ออยู่ในพุ่มนี่เองนะครับ สักแป๊บหนึ่งเจ้าพุ่มไม้เนี่ย ก็พูดขึ้นว่า โอ้ย เจ้าจิ้งจอก เจ้าเนี่ยมันโง่จริงๆเลย เจ้ามาหลบอยู่ในพงหนามของข้านายพรานเนี่ยมันไม่เข้ามาหรอก แล้วก็มองไม่เห็น แต่อีกแค่หนามแหลมๆเท่านี้ เจ้าอดรนทนไม่ได้ แหกปากเข้าไป ส่งเสียงเข้าไป ไม่นานนักหรอก นายพรานก็จะได้ยินเสียงเจ้า ก็จะรู้ที่มาแห่งเสียง และคนนี้แหละ นายพรานก็จะเอาปืนยิงมาที่เจ้า เลือกเอา ว่าเจ้าจะยอมเจ็บ หรือจะยอมตาย พอได้ยินเท่านั้นนะครับ สุนัขจิ้งจอกอุ๊บ เอามือปิดปากทันทีเลย เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าโดนลูกกระสุนของนายพรานถึงกับตายเลยถูกไหมครับ หนามทิ่มเนี่ยก็ไม่เป็นไร ปุ๊บ สักพักหนึ่งพอรู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บไปหมดเลย หนามมันทิ่มทับ ผิวหนังโดนตัวตลอดเวลาไหมครับ แต่ก็ไม่ยอมร้องนะครับจนกระทั่งนายพรานเนี่ยเดินหายเข้าไปในป่าลึก เขาก็ตามหาสุนัขจิ้งจอกแต่หารู้ไหมว่าอยู่ในพงหนามนี่เองนะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เป็นเรื่องที่สอนใจมาก เพราะอะไรไหมครับ เรื่องง่ายๆเลย เรื่องนี้คุณครูชอบมาก เพราะว่าเวลาเด็กๆไม่สบาย ชอบแหกปากร้องไห้ใช่ไหมครับ แล้วคุณหมอจะทำอะไรครับ จะฉีดยา ร้องบางคนร้อง โอ้ยร้องดิ้น ก็เลือกเอา ระหว่างป่วยตายเป็นไข้ตาย ตายแล้วไม่ฟื้นอีกเลยนะ กับยอมเจ็บแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วเวลาคุณหมอรักษาเอาเข็มเจ็บเจ็บเหมือนอะไรลูก เหมือนมดกัดเปล่า
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนไหม
เหมือนเหมือนอะไรกัดเจ็บ
เหมือนใช่ไหมครับ เจ็บนิดเดียวเองอีกสักพักหนึ่งพอหมอเอาเข็มออกใช่ไหมครับ สักพักเราก็ได้นอนหลับสบาย
ของฟรี
เอ่อ ตื่นมาก็หายไข้ ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมให้หมอฉีดยาใช่ไหม
ก็ใครจะขึ้นสูง
คือสูงไปเรื่อยๆจนในสุดก็ตายนั่นเอง นะครับ งั้นต่อไปนี้เราจะยอมเจ็บหรือจะยอมตาย
ยอมเจ็บ
ยอมเจ็บดีกว่านะครับ
เจ็บนิดเดียว
อ่ะ วันนี้น่ารักมาก